สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานนี้ในเรื่องของคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนและก็ในกลุ่มของไม้ผล เมื่อวานนี้เราได้นำประเด็นในเรื่องของศัตรูพืชโดยเฉพาะในเรื่องของหนอน ในเรื่องของอาการหนามแดง ในเรื่องของการแก้ปัญหา วันนี้เรามาดูประเด็นหนึ่งครับที่เป็นคำถามน่าสนใจก็คือ ราดำ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราพบเห็นในเวลานี้เนี่ยมันจะเป็นคราบราดำที่เกิดขึ้นกับทุเรียนในระยะผลอ่อนก็มีและยิ่งถ้าเป็นมังคุดที่ไปอยู่ในใต้ต้นทุเรียนก็จะมีในส่วนของราดำ ประเด็นราดำนั้นเกิดจากน้ำหวานโดยธรรมชาตินะครับ เมื่อเราปล่อยเขาทิ้งไว้ น้ำหวานเหล่านั้นก็จะเป็นในส่วนของอาหารของเชื้อรา ราดำเหล่านี้ก็เป็นราโดยทั่วๆไปไม่ใช่เป็นราดำเป็นหารปัญหาใดด้านของศัตรูพืชแต่มันมีประเด็นผลกระทบนะครับว่าเขามีส่วนที่ทำให้มูลค่าหรือราคานั้น เสียหายได้ ราดำในส่วนของความหมายของผมณเวลานี้เนี่ยก็คือราดำที่เกิดจากน้ำหวานเกิดจากตัวพืชเอง ในส่วนของราดำที่สอง มันเป็นราดำที่เกิดจากศัตรูพืชโดยเฉพาะในส่วนของเพี้ยแป้ง นี่เป็นประเด็นเราต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนกรณีราดำที่เกิดขึ้นหลังจากดอกบานของทุเรียน มีคำถามน่าสนใจก็คือเรื่องของการฉีดน้ำล้าง จะได้ผลหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเรามีการศึกษาหาคำตอบอยู่แล้วเราก็ยืนยันได้ว่าถ้าในระยะแรกหลังจากที่ดอกบานแล้วเสร็จพี่น้องเกษตรกรดอกผ่านกระบวนการติดผลแล้วน้ำหวานยังคงอยู่ถ้าเราฉีดน้ำล้างเราก็จะมีส่วนช่วยลด การตกค้างของราน้ำหวานเหล่านี้เมื่อน้ำหวานเหล่านี้ไม่มีราดำก็จะไม่เกิด ก็ยังสามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับก็ยืนยันได้ว่าได้ผลแต่นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราดำเนินการนั้นก็จะต้องเป็นส่วนที่ยังไม่ได้เกิดราดำ กรณีของการพ่นปัจจัยไม่ว่าท่านจะพ่นปัจจัยเพื่อการบำรุงจะเป็นกลุ่มที่ได้นำเรียนมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้ วิธีการพ่นเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะไป ทำให้น้ำหวานที่ตกค้างเนี่ยละลายหรือสลายตัวแล้วก็ไม่เกิดราดำได้ คือบางท่านก็อาจจะไปมองประเด็นว่าไอ้น้ำหวานเหล่านี้มันเป็นกลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับมันเป็น น้ำหวานที่เกิดจาก ดอกเกสรทุเรียนที่ขับออกมา อันนี้เป็นส่วนที่สองที่จะช่วยได้ในส่วนที่สามเราก็ได้มีคำแนะนำแล้วว่า ในระยะหลังดอกบานเนี่ยเราจะเจอปัญหาในด้านของศัตรูพืชก็คือในเรื่องของ หนอนในเรื่องของแมลงในเรื่องของเพลี้ยไฟ ปัญหาที่เราขณะที่เราพ่นเนี่ยเราก็จะแนะนำในเรื่องของ สารป้องกันกำจัดเชื้อรา โดยเฉพาะถ้าเราจะแยกประเด็นเชื้อราถ้าเป็นราดำเราก็ให้น้ำหนักความสำคัญไปกับในส่วนของตัวแคปแทนแคปแทนก็จะต้องเป็นแคปแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเขาจะมีส่วนที่สามารถใช้ได้อย่างสบายใจ คือกรณีแคปแทนเนี่ยมันจะมีแคปแทนที่มีอัตราความเข้มข้นสูง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในสภาวะที่อากาศหนาวจัด ตรงนั้นอาจจะมีความเป็นพิษได้ก็แนะนำแคปแทนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นในส่วนของเบลคุดเองก็จะใช้ได้ปลอดภัยหรือในกลุ่มของเชื้อราอื่นๆอย่างท่านก็ถามว่าคาเบนดาซิม ป้องกันได้ไหมป้องกันได้ครับเพียงแต่ว่า ในส่วนของการป้องกัน เท่านั้นแต่ถ้าเป็นการควบคุมราดำ เราก็จะใช้ในส่วนของ ตัว แคปแทนเป็นหลัก หลายท่านที่ติดตามในรายการก็จำได้นะครับว่ากรณีราดำเหล่านี้ถ้าในระยะที่ยังไม่มากนัก สารที่จะนำมาใช้ในการล้างราดำออกก็คือ น้ำยา แอล โอ ซี คือสารลดแรงตรึงของผิว พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจอยู่เรื่องครับว่าระหว่างสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ เป็นสารที่เราใช้เพื่อให้นำพาปุ๋ยธาตุอาหารสารกำจัดศัตรูพืชเนี่ยไปจับไปเกาะติดไปเป็นสติ๊กเกอร์คือเกาะติดเป็น spreader คือแผ่กระจายแล้วก็ไปช่วยในการลดการทำลาย ประสิทธิภาพของยาจากแสงแดด นั่นคือสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบแต่กรณีสาร น้ำยา แอล โอ ซี เนี่ยเขาก็จะเปรียบเสมือนพูดกันง่ายคือน้ำยาล้างชาม น้ำยาล้างชามก็คือน้ำยาลดแรงตรึงของผิวเขาก็จะไปสลัดสิ่งสกปรกออกจาก การล้างถ้วยชามเพราะฉะนั้น กรณีนี้เนี่ย เราจะใช้ก็ต่อเมื่อผลแข็งแรงแล้ว มีราดำมีปัญหาด้านของการเกาะติด ส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่ช่วยได้นะครับซึ่งก็กลายเป็นสูตรสำเร็จของเราก็คือกำมะถัน กำมะถันสามร้อยกรัมน้ำยา แอล โอ ซี หนึ่งร้อย ซีซี พ่นเฉพาะในส่วนของตรงตำแหน่งที่มีราดำแล้วก็ต้องพ่นในลักษณะที่ไม่ใช่จี้กระแทกหรือรุนแรงเกินไป มันก็จะเป็นความเสียหาย ฉะนั้นเราป้องกันดีกว่าครับก็คือการใช้สารเคมีในการเข้าไป แก้ปัญหา ในส่วนของราดำซึ่งเกิดขึ้นกับทุเรียนไปในส่วนของมังคุดเพราะมังคุดเนี่ยถ้าเราปล่อยตกค้างทิ้งไว้นานมันก็จะกลายเป็นราดำที่เป็นจุดเป็นเม็ดผักกาด ที่เราเรียกว่าราเม็ดผักกาดซึ่งบางครั้งก็อาจจะสูญเสียด้านของ มูลค่าทางการตลาด จากในส่วนของประเด็นราดำ ที่เกิดขึ้นในผลอ่อนทุเรียนในมังคุด หรือในลองกองครับโดยเฉพาะในลองกองเนี่ยเป็นเยอะมากเพราะว่าเขามีทั้งร่มเงานะฮะแล้วก็มีการขับน้ำหวานออกมาเราเรียกว่าน้ำหยัด การฉีดน้ำล้างก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้อย่างแน่นอน ทีนี้การพ่นปัจจัยที่เราพ่นไปที่ช่อผลบำรุงและการร่วงก็จะเป็นส่วนที่สอง และถ้ามันมีแล้วก็ส่วนที่สามก็คือการใช้สารเคมี มาดูประเด็นที่เป็นเรื่องน่าสนใจครับก็คือมีพี่น้องเกษตรกรสอบถามในเรื่องของรูปทรงของทุเรียน ประเด็นตรงนี้เนี่ย ต้องเข้าใจครับว่า มันเป็นทั้ง ประสบการณ์เป็นทั้งวิชาการและเป็นทั้งเทคนิคการจัดการ คือผมอยากจะย้ำก่อนว่า ในกรณีประเด็นคำถามนี้ ไม่เกี่ยวกับปริมาณนะครับเกี่ยวกับรูปทรงเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูรูปทรงของทุเรียนนั้นเราจะเห็นในลักษณะของขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะผลที่โตแล้วประมาณสี่สิบวันสามสิบวันสี่สิบวันเราพอจะมองออกแล้วว่าเขาจะมีรูปทรงอย่างไร เราลองใช้มือเนี่ยนะครับเอามามือหงายมือขึ้นมาแล้วเราใช้มือติดกันเราจะเห็นรูปทรงของมือ ก็เปรียบเสมือนกับรูปทรงของทุเรียน ถ้าทุเรียนของเราเป็นลักษณะที่อาจจะสวยงามแล้วยาวนะครับเป็นคนมือยาวหรือทรงยาว ผมย้ำเลยนะครับว่า ทรงในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เป็นที่นิยมชมชอบ เพราะว่าจะได้ผลโตน้ำหนักดีหนามสะอาดสวยงามแต่ในปัจจุบันปัญหาเริ่มเกิดขึ้นก็คือทุเรียนเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไปควบคุมปริมาณตัดแต่งแล้วก็ไว้ผลจำนวนน้อยหรือว่าเรามี การเร่งการเจริญเติบโตมากจะกลายเป็นทุเรียนที่มีน้ำหนักเกินไซส์ตลาดเกินเกินห้ากิโลขึ้นไป จะกลายเป็นปัญหาถ้าผลผลิตไม่มีก็ว่าไปอย่างแต่ถ้าผลผลิตมีมากปัญหาเกิดขึ้นทันที นี่คือรูปทรงที่หนึ่งครับก็คือทรงยาวจะเป็นหนามละเอียดหนามสวยหรือจะอะไรอย่างไรก็ตามโอกาสของทุเรียนเหล่านี้ จะ มีน้ำหนักเกินห้ากิโลแน่นอน เพราะวันนี้เนี่ยแค่สิบ สี่ สี่สิบวัน ห้าสิบวันยิ่งยาวยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ถามว่าแล้วกรณีเช่นนี้จะแก้ไขอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับ เราสรุปจากงานวิจัยหรืองานทดสอบของเราบอกว่าถ้าเราไปบีบบังคับมากทุเรียนเหล่านี้จะเป็นทรงผอมพูยาว ถ้าเราไปเร่งบำรุงมาก ทุเรียนเหล่านี้จะกลายเป็นไซส์ใหญ่น้ำหนักเกิน ดังนั้นมันมีเทคนิคเดียวที่เรานำมาใช้ได้ก็คือ เราจะต้องไว้ผล อย่าไปแต่งขาดไม่ต้องไปแต่งตามโลกสื่อโซเชียลครับวางผลเดี่ยววางเรียงกันเป็นตำแหน่ง ไม่ได้ครับ เพราะน้ำหนักจะเกินแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันมีทุเรียนสองผลเราก็ต้องไว้ลูกคู่ มีสามผลเราก็ไว้สามผล บางครั้งในตำแหน่งสองผลอาจจะมีใหญ่ผลหนึ่งเล็กผล ก็ต้องนำเอาผลขนาดเล็กเนี่ยแหละครับถ่วงไว้อย่าไปตัดแต่ง ตรงนี้เป็นส่วนที่เราจะ แก้ไขได้ในระยะยาวเลย หมายความว่าเราไว้ผลให้มาก ในช่อนั้น ถ้ามีลูกคู่เราก็ต้องไว้ลูกคู่ ถ้ามีสามลูก เราก็ต้องไว้สามลูก แล้วเราไปแก้ปัญหาเอาในลักษณะของการวางกระเช้า นี่เป็นวิธีการป้องกันผลโตเกินขนาดในวิธีการที่หนึ่ง เรื่องของการไป บีบบังคับน้ำไปเรื่องอะไรนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะเอามาแก้ปัญหาได้ กรณีต่อมาหลังจากที่เราไว้จำนวนผลให้มากขึ้น หรือไว้ผลไปแบ่งการเจริญเติบโต เรื่องนี้อยากจะย้อนกลับไปว่าถ้าท่านที่เคยเข้าไปร่วมการสัมมนาในการประชุมทางวิชาการ ผมมีภาพให้เห็นครับ เป็นกิ่งใหญ่ที่อยู่ติดลำต้น เรามีถึงสี่ผล เราไว้ทั้งสี่ผล และในสี่ผลนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ไว้แบบนี้ จะกลายเป็นเจ็ดกิโลทันที แต่ณวันนั้นกลายเป็นทรงเบอร์กล่องทุกผลครับ ทีนี้ประการต่อมาแล้วถ้าหลังจากที่เราไว้ผลจำนวนมากแล้วเนี่ยในเฉพาะตำแหน่งนั้น คือ เราก็จะต้องมาช่วยกันในเรื่องของการดันภูกลาง การดันภูกลางหมายถึงการให้อาหารให้ความสมบูรณ์ วิธีการนั้น เราก็จะมีการดำเนินการใช้ปัจจัยช่วย ท่านถามต่อไปว่าแล้วน้ำล่ะ ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่เพียงแต่ว่าน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องให้ เพราะเราจะไปบีบบังคับน้ำไม่ได้ เพราะถ้าเราบีบมันกระเทือนหมดทั้งต้นทั้งแปลง เราไม่ทำ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะหาปัจจัยเจาะไปที่ผลโดยตรง เราไว้ผลให้มาก แล้วใช้ปัจจัยไปเจาะบำรุงผลพร้อมกับในส่วนของใต้ใบตรงนั้น ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ที่ช่วยได้ ก็จะเป็นในเรื่องของสารสกัดจากสาหร่าย amino acid นี่คือตัวผลิตภัณฑ์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็คือตัวพลังงานอย่างเช่นตัวอะโทนิก ตัวไซฟามิน บี เค ตัวทีโน่หรือตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตัวที่สามครับฮอร์โมน เอ็น เอ เอ คือออกซิน ของบริษัทโซตัส ใช้ที่อัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ร่วมไปกับปัจจัยที่พ่นไปที่ผล ตัวที่สามคือปุ๋ย ปุ๋ยนั้นเราก็จะเลือกใช้สูตร สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม อย่างเช่นมามีโกล เพื่อที่จะไปช่วย ให้เมล็ดทำงานเต็มที่แล้วดันเบ่งภูกลางออกมา ความยาวของผลไม่ได้ยาวเพิ่มขึ้น เพราะเราไม่ได้ไปใช้ปัจจัยอื่น แต่เราดันเพราะดันภูกลางก็คือปัจจัยในเรื่องของเมล็ดทำงานให้เมล็ดทำงานเต็มที่จากปุ๋ยตัวกลางจากฮอร์โมนออกซินนะครับจากปัจจัยที่เราให้ เขาก็จะดันภูกลางออกมา ซึ่งผลของการดำเนินการในลักษณะเบ่งภูกลางตรงนี้ เราจะเห็นภาพเลยครับว่าพอหลังจากทุเรียน เขาพัฒนาไปจนถึงหกสิบวันรูปทรงจะบิดเบี้ยว ความยาวจะหยุดละ พอหลังจากที่ความยาวหยุดเราก็ไปใช้ปัจจัยดันส่งต่อเบ่ง อันนี้ก็จะเป็นทั้งระบบซึ่งเราก็ได้อธิบายมาแล้วนะครับว่าพอทุเรียนหกสิบวันมันจะเบี้ยวไปอยู่ประมาณยี่สิบวันไปจนถึงแปดสิบวันระหว่างจังหวะตรงนี้เราไม่รอครับเราจะดันเต็มที่ทั้งปุ๋ยทางดิน สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ บวก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เราจะให้ราดอาหารเสริมทางดินนะครับเราจะใส่ปัจจัยบำรุงต่างๆเขาก็จะดัน แล้วก็รูปทรงจะฟื้นกลับมาภายในยี่สิบวัน จากจำนวนผลที่มากและจำนวนผลที่เราไว้คู่เขาก็จะแบ่งการเจริญเติบโตซึ่งกันและกันเราก็จะได้รูปทรงที่อยู่ในเกณฑ์น้ำหนักสี่กิโลครึ่ง สี่กิโลครึ่งนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรืออาจจะเกินกว่านั้นสี่กิโลเจ็ดไม่เกินห้ากิโลนะครับ ในบางผลเท่านั้น ผมต้องย้ำเรื่องนี้ว่าตลาดเขาบีบบังคับ เพราะฉะนั้นในปีการผลิตนี้ นอกจากการทำผลให้ติดดีแล้วการไว้ผลจำนวนมากการเน้นขนาดน้ำหนักรูปทรง เราเคยมีการศึกษาเรื่องนี้และอยากจะเล่าสู่กันฟังว่า พิทักษกรท่านหนึ่ง ได้กำหนดว่าเราจะไว้ห้าสิบผล ปรากฏว่าหลังจากบำรุงไปจนที่เรียบร้อยใกล้ตัดปรากฏว่าน้ำหนักเกือบจะเกินตลอด เราก็จะต้องเพิ่มจำนวนผลมาเป็นหกสิบผล ในจำนวนหกสิบผลนั้นจะไปแบ่งเฉลี่ยน้ำหนักต่อผลให้ลดลง และถ้าหากว่าเรายังสามารถที่จะปรับตัวเลขได้เราก็จะไว้เจ็ดสิบผล เพื่อให้การน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ยเขาเฉลี่ยลงมาแต่ละผลให้อยู่ในน้ำหนักที่ลดลง ในเรื่องของความนิยมในอดีต กับปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเมื่อสมัยอดีตทุเรียนผลโตหนามเขียวหนามยาวหนามเรียวนะครับรูปใหญ่ทรงใหญ่อ่าก็เป็นที่นิยมตลาดแต่ปัจจุบันเรื่องของหนามไม่ใช่เป็นประเด็นที่เป็นประเด็นคือขนาด ลักษณะรูปทรงความ ศัตรูพืชไม่ติดที่สำคัญคือเนื้อภายในเป็นหลักสำคัญกรอบแข็งเหลืองหวานมัน ถ้าเราพูดแบบนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเข้าใจครับคงไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นผมจึงย้ำว่า กรณีของทุเรียนทรงยาวเนี่ยเราจะต้องแก้แบบนี้ ส่วนต่อมา เราจะเห็นเป็นทุเรียน ทรง ก้นใหญ่ ก้นแหลม บนใหญ่ ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นทุเรียนที่ ขาดความสมบูรณ์มาตั้งแต่ในระยะแรกคือในระยะดอกแล้วก็ระยะติดผลซึ่งเป็นเรื่องที่ เรา ต้องยอมรับว่าถ้าพูดกันภาษาเราคือมันไซตลาด เราเราจะทำได้อย่างไรล่ะ ประเด็นตรงนี้ ช่องทางหรือแนวทางที่เราจะไปบริหารจัดการก็คือ ยังไงก็ตามครับเราต้องดันภูให้เบ่ง เราไม่ไปเน้นในเรื่องของระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเราดันทรงต่อไปเพิ่มขนาดของผลบำรุงต่อไปเพิ่มระยะเวลา ก็จะมีส่วนครับเพราะว่าการเจริญเติบโตของผลทุเรียนเนี่ยเขาจะดันจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าทุเรียนของเราณเวลานี้ หัวด้านบนป้านใหญ่ก้นแหลมแสดงว่าเขาขาดอาหารขาดพลังงาน บางส่วนอาจจะบอกว่าตีนหนามมันใหญ่มันไม่ใช่หนามแดงอย่างเดียวตีนหนามมันใหญ่ ยังไงเราก็ต้องเพิ่มขนาดน้ำหนักครับ เราก็จะต้องยืดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวออกไป ดันความสมบูรณ์จากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างตัวสำคัญหลักคือน้ำ นั่นคือแนวทางที่เราจะแก้ไขได้โดยการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มคุณภาพสีเนื้อภายในยืดเวลาออกไป เราก็ไปทำตลาดภายในประเทศ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ